ทุกท่านคะ เนื่องในวันที่ 29 กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ ซึ่งพวกเราในนามของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่ชลบุรี สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ขอร่วมรักษาและส่งเสริมเอกลักษณ์ของไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ด้วยการแสดงละครฉ่อยในท้องเรื่อง พระอภัยมณีกับโควิด -19 ขอเชิญทุกท่านได้สดับรับฟัง ณ บัดนี้
เอิงอะเอยชะเอิงเอย ตัวเราคือท้าวสุทัศน์เป็นกษัตริย์ของกรุงใหญ่ มีอัครมเหสีกัลยาณีผู้เชิดใจ ชื่อปทุมเกสรกัลยา คลอดบุตรมาได้ลูกชาย
เอิงเอยชะเอิงเอยลูกชายของดิฉันคือศรีสุวรรณกับพระอภัย พระอภัยนั้นเป็นพี่ แต่ศรีสุวรรณนั้นเป็นน้องชาย
ตัวข้ามีนามว่าท้าวสุทัศน์ มีมเหสีชื่อปทุมเกสร มเหสีของเราช่างมีสิริโฉมงามยิ่งนัก
แหม่แหม่เสด็จพี่ชมแบบนี้หม่อมฉันก็เขินเป็นนะเพคะ
ก็พี่พูดจริงนี่จ๊ะ เออว่าแต่โอรสทั้งสองของเรามัวไปเล่นสนุกสนานอยู่ที่ไหนนะเนี่ย
โถโถเสด็จพี่ลูกของเรายังเด็กอยู่นะเพคะ ก็คงเล่นตามภาษาเด็กวัยรุ่นนะเพคะ
เด็กที่ไหน มันโตเป็นหนุ่มรูปหล่อเหมือนพ่อมันแบบนี้จะทำตัวเหลวไหลไม่ได้แล้ว ทหาร
พระเจ้าค่ะ
เจ้าจงไปตามโอรสของข้ามาเดี๋ยวนี้
พระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ เรียกข้าทั้งสองมามีอะไรหรือเจ้าค่ะ
นั่นสิ เจ้าค่ะหม่อมฉันกับพี่อภัยกำลังเล่นเกม ROV จะชนะแล้วเชียว
เห็นไหมปทุมเกสรทั้งสองมัวไปเล่นสนุกสนานไม่เอาไหนจริงๆ อย่างนี้ต้องส่งไปฝึกกับท่านฤาษีในป่าใหญ่เสียแล้ว
ไม่นะเพคะ น้องไม่ยอมให้ลูกไปไหนไกลจากหม่อมฉันเด็ดขาด
งั้นก็ต้องให้ท่านโหรามาดูดวงเสร็จแล้วว่า โอรสของเราทั้งสองจะโชคดีหรือว่าจะโชคร้าย ทหาร
พระเจ้าค่ะ
เจ้าจงไปตามท่านโหรามาที่นี่บัดเดี๋ยวนี้
พระเจ้าค่ะ
ถวายบังกะโลพระเจ้าค่ะ
บังคม
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ท่านโหนี่ตลกจริงๆ ท่านช่วยดูดวงให้โอรสทั้งสองของเราซิว่าจะโชคดีหรือว่าจะโชคร้าย
เอิงชะเอยชะเอิงเอยตัวเราคือโหราก็จับกระดานมาด้วยท่านใด มีรับสั่งจากราชา ให้ตัวข้านั้นทำนาย ว่าโอรสทั้งสองนี้ จะโชคดีหรือว่าโชคร้าย ตรวจจับลัคนา ปีหมูปีหมาปีละกาปีไก่ ด้วยความชำนาญยิ่ง ก็เห็นทุกสิ่งตามจริงไป หลังจากที่ข้าพุทธเจ้าได้ทำนายผลปรากฏว่า
จริงหรือท่านโหร
ยัง หลังจากที่ข้าพุทธเจ้าได้ทำนายผลปรากฏว่า หากพระโอรสทั้งสองมิออกไปร่ำเรียนวิชา บ้านเมืองจะถึงคราววิบัติล่มจมพระเจ้าค่ะ
และแล้วพระอภัยมณีกับศรีสุวรรณก็จำต้องลาเสด็จพ่อและเสด็จแม่และออกจากบ้านเมืองไป เพื่อไปร่ำเรียนวิชากับท่านฤาษีในป่าใหญ่ลำดับต่อไปพบกับพระเจ้าตาได้ณบัดนี้
ชะเอยชะเอิงเอยตัวเราคือฤาษีพระมุนีฤาษีใหญ่ ถือศีลธรรมขอวัดปฏิบัติอย่างตั้งใจ อยู่ในป่ามานานโค บางครั้งหิวโซแทบจะขาดใจ รักษาศีลไม่เคยเสีย ไม่มีลูกไม่มีเมียอยู่เดียวได้ ตัวข้ามีนามว่าฤาษี มีวิชาความรู้มากมายไม่ว่าจะเป็นคณิตวิทย์อังกฤษไทย โอ้ย เยอะแยะมากมาย เอ๊ะ วันนี้ข้ารู้สึกว่าจะมีใครมาหาข้านะ
และแล้วพระอภัยมณีกับศรีสุวรรณก็เดินทางมาถึงสำนักของท่านฤาษี ท้าวสุทัศน์ต้องการให้พระอภัยมณีกับศรีสุวรรณเรียนวิชาการปกครองและเพลงอาวุธ แต่พระอภัยกลับไม่เรียนตามความประสงค์ของพระบิดา เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร เชิญรับชมต่อไปได้แล้วจ้า
เอิงเอยชะเอิงเอย พระอภัยผู้หล่อเหลา เป็นเชื้อเจ้าผู้งามหลาย พระบิดาพระมารดา ให้ร่ำเรียนวิชากับฤาษีใหญ่ ให้ฝึกหัดเรื่องอาวุธ มันช่างสุดแสนเศร้าใจ เราคือพระอภัยมณี ก็ร่ำเรียนเป่าปี่ด้วยทันใด เอิงเอยชะเอิงเอย ศรีสุวรรณผู้เป็นน้อง บัดนี้ต้องเข้าป่าใหญ่ พี่น้องทั้งสองลา มาเรียนวิชาในป่าไพร ตัวเรานั้นเป็นน้องในกระบี่กระบองคล่องกว่าพี่ชาย บัดนี้เรียนจบแล้วนะ และเก่งกล้ากว่าใครๆ
ขณะนั้นเองได้มีพราหมณ์ทั้งสามชื่อ วิเชียร โมรา และสานนท์เดินทางผ่านมาพอดี
เอิงเอยและชะเอิงเอยพราหมณ์หนุ่มผู้สุดเซียน ชื่อวิเชียรผู้เกรียงไกร
ตัวเราคือโมลาท่องเที่ยวมาในป่าไพร
สานนท์พระคนงาม เราเป็นพรานท่องเที่ยวไป พวกเราได้มาถึงที่แห่งหนึ่งในป่าใหญ่ พวกท่านทั้งสองเป็นใครกัน
พวกข้าทั้งสองเป็นโอรสของท้าวสุทัศน์
พวกเราก็มีวิชาเหมือนกันนะ
ข้าอยากรู้ว่าท่านได้สอนเก่งกว่าข้าหรือไม่
งั้นข้าจะแสดงให้ดู
ครั้นทุกคนหลับหมดแล้ว นางผีเสื้อสมุทรก็ผ่านมาพอดี จะเกิดอะไรขึ้น พระอภัยมณีจะถูกลักพาตัวหรือไม่ เชิญรับชมต่อไปได้แล้วจ้า
เออเชิญเอย ผู้สาวผู้สวยสุดผีเสื้อสมุทรผู้งามวิไล อายุนับร้อยปีลูกหัวไม่มีน่าเสียดาย วันนี้อากาศดีก็สำแดงฤทธีด้วยทันใด ขึ้นมาเมืองมนุษย์ก็เห็นบุรุษผู้ถึงใจ
ตัวเรานี่คือผีเสื้อสมุทรเราเป็นยักษ์ที่สวยที่สุดและจะบอกให้ เอ๊ะท่านหนุ่มทั้งนั้นเลย คราวนี้แหละเราจะได้มีสามีเป็นตัวอย่างเขาสักที คนนี้ก็หล่อ คนนี้ก็หน้าตาดี แต่คนนี้หล่อที่สุด
และแล้วนางยักษ์ก็ได้พระเจ้าตาเป็นสามี เมื่อไม่เห็นพระเจ้าตาพระอภัยมณีกับศรีสุวรรณก็พากันกลับเมืองรัตนาในทันที
ลูกแม่กลับมาแล้วแม่คิดถึงเหลือเกิน
พระอภัยลูกรัก เจ้าไปเรียนกับท่านตามา มีอะไรจะแสดงให้พ่อดูหรือไม่ เฮ้ย
นี่เจ้าศรีสุวรรณแกเอาปี่ฉันมาเป่าได้ยังไง นี่มันเป็นปี่ของฉัน ฉันรักมันยิ่งดวงใจ อีกอย่างนะช่วงนี้โรคระบาดนั้นมีเหลือหลาย เช่นโรคโควิด ถ้าหากใครติดอาจจะตายได้
เอาละเอาละเลิกด่ากัน ไม่รู้ว่ามันจะด่ากันทำไม เจ้าไม่ต้องพูดมาก เอานี่หน้ากากอนามัย สวมใส่เข้าไปซะ แล้วเจ้าจะปลอดภัย
อีกอย่างอย่าใกล้ชิด ห่างกันสักนิดป้องกันได้ หมั่นล้างมือให้เยอะๆ เชื่อฉันเถอะท่านทั้งหลาย
พวกเราทั้งหมดนี้ พวกเราทั้งหมดนี้ นักเรียนชลบุรีอนุบาลเมืองใหม่ ก็อยากจะร้องเมืองใหม่ชลบุรี แต่ถ้าร้องอย่างนี้มันไม่ลงสระไอ พวกเราขอลาก่อน พบกันในตอนต่อไป เอชา เอชา ชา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  น้อยแน่